ครั้งที่ 97 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 Happy Valentine Day สาธุ บัดนี้เป็นครั้งที่ 97 วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2569 Happy Valentine Day ข้าพเจ้า Teacher บิกกี้ สรวิสิทธิ์ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์ของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงมาดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. บทสวดมหาสมัยสูตร Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca จะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังกัญจะยันนูนะมายัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปเจกคาถาสาภาเสยามติ อัตโคตาเทวตาเสยถาปินามาภลวาปุริโสสมัจจิตังวาพหังปสารยะปสาลิตังวาพหังสัมมิชยะเอวะมิวะสุทาวาสิสุเทเวสุตระหิตาภควโตปุระโตปตุละหังสุอัตโคตาเทวตาภควันตังวิวาเทตวาเอกมันตังอตังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทังกิตายวะอปราจิตสังกติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกมกังสุสลาทิวาเนตานิกะเหตวาอินทริยานิรคันติปฏิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเจตวาคีลังเจตวาปรีขังอินทคีลังโอหะจะไม่มิชาเตจนันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคทังอภาสิเยเกจิพุทธังสนังกตาเสนเตคมิสติ อปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุริสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาหุติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังกัจจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสินิปติตาอเหสุงเสยถาปีนะไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมายวะเทวตาสันนิปติตาภวิสติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายนัง นามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุนันทสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมปเตติโกเตภิกขุภควโตปัจจสุสุมภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยถภูมาตถาสิตาเยสิตากิริพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสันลีนาโลมหังสาวิสัมปุโนโอทาตมนัสสาสุธาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัสสเตยตวาวเนกปิลวัตเวโตอมันตยิสัทธาสวเกสสเนละเทเทวกายาภิกตาเตวิชานันตภิกขโวเตจะตปะปะลุงสุตวาพุทธะสสนังเตสัมปตุรุหุยานังอมนุสานาทัสนังอเปเกสตมันตคุงสหทังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสาสนังอมนุสานามันตสุงอเปเกนันตมันตคุงทิสาสภาพุทธาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววคิตวานะจักขุมันตโตมันตยิสัทธาสวเกสสเนละเทเทวกายาภิกตาเตวิชานันตภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสหสาวยขาภูมากับวิลวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนัง จัสสหสาหิมวตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสหสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนัง อิเจเตสุลัสสหสายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนมุตตมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนัง เวสามิตาปัจจสตายขานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังกุมพิโรราชากิโกเวปุลสานิเวสนังปิโยนังสัตตสหสังยัคขนังปยิรุปาสติกุมพิโรราชากิโกสุปะสมิติวนังปุริมันจะที่สังราชาทัตตระโทปสาสติคันธปานังอธิปติมหาราชายัสสเยโสพุทธปิตัสสะภาโวอิทนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสสติโสพุทธปิตัสสะภาโวอิทนามามหาพลา อิทิมันโตชุติมันโตวานวันโตยัสสิโนโมทมนาภิกโมภิกุนังสมิติมนัง ปัจฉิมัญจติสังราชาวิรูปโขปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอิทันนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามงภิกุนังสมิติมนังอุตารัญจติสังราชากุโรตปัสสสติยัคขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภาโวอิทันนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวานมันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามงภิกุนังสมิติมนังปุริมาทิสังทัตตระโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทันทลมนาตังสุวเนกปิลวัตเวเตสังมายาวิโนตาสาอาคูวัญจานิกาสถามายาคูเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสาจันทโนกามเจโตจะกินุมันตุนิมันตุจะปนาโตปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตาลิจิตสโนจักตปูนโรราชาจโนสโปอาคูปัญจสิโกเจวะติมพุลูสุริยวัจสาเอเตจันเยจราจาโน คันตภาสหราชุพิโมทมนาภิกามงภิกุนังสมิติงวนัง อัตาคูนังภาษานาคาเวสลาสหตัจกากัมพลสัตราอาคูปยคาสหยา ยาติพิยามุนาทัตตรตาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสภคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปกิวิสุตจักขูเวหายสาเตวนมัชปตาจิตราสุปนายติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปตันโตเขมมากสิพุทโธสันหังหิวาจาหิอุปวายันตานาคาสุปนาสรณมกังสุพุทธังจิตาวชิระหันเทนะสมุทังอสุราสิตาพัตโรวัสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวกสาเวปจิติสุติติจะปะราโทนมุจิสาสตันจะปริปุตตนังสเพเวโรจนามกาสนหิตวาปลิงสนัง ราหุปทามุปากมุงสมโยธานิปตันเตภิกุนังสมิติมนังอาโปจะเทวปตวิยะเตโชวโยตถากมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติมนังเวนทูจะเทวาสหาลิจะอาสมาจตุเวยมาจนะสูปนิสาเทวาจัทมคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรกิตาสุนัคตานิปุรกิตวาอาคูมันทวราหกาวสุนังวัสโวเสโตสโกปคาปุรินทโททัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติมนังอัฏคูสหพุเทวาชลามกิสกเลวะอริตกาจโรชะจะอุมาปุปานิพาสิโนวรุณาสหธรรมจะอจุตาจาเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวัสเวเนสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติมนังสมนามหาสมนามนุสสามนุสุตมาคิตาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏคูหรโยเทวาเยจโรหินทวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวา ยัสสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติมนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสหโอทาตะไคหาปมุขาอาคูเทวาวิจักนาสตามตาหารคชามิสกาจยัสสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาวิวัสติทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยัสสสิโนมุทมนาภิกมุงภิกุนังสมิติมนังคิมิยาตุสิตายามากตกาจยัสสสิโนสัพพิตกาลมัสสิทธา โชตินามาจาสวา นิมานะรติโนอากูอัตกูปรนิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกามุงภิกุนังสมิติวนังสัทเทเตเทวนิกายาสเพนานัตตวนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสัตติสาสหปวุฒชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวังตะกิโมคตรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุภมาปรมโตจะพุตตาอิทิมโตสาสนังกุมารโรติโสจะโสภคะสมิติวนังสหสัพพมโลกนังมหาพรหมปิติตติอุปปโนชุติมันโตปิสมากโยจัสเสโสทัสเสตาอิสระอาคูปัจเจกวัสวัติโนเตสันตะมัจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกเตสินเตเทเวสปมะเกมารเสนาภิกามิปัสสะกันนัสสะมันติยังเอตคณตะปันทตะราคินะพันธมตุโวสมันตาปริวาริหะมาโวมุจิตะโกจิตังอิทิตถะมหาเสโนกนะเสนังอเปสยิปณินาตละมหาจะสรังกตวานเพลวังยถาภุสโกเมโค ธนยันโตสวิจุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโตอสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานะจักขุมาตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัตเนระเทมารเสนาภิกตาเตวิชนันทภิกโว เตจะตปมะกุลุงสุตวาพุทธศาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโลมปิอินชยุงสัพเพวิจิตสังคมาพยาติตายสัสเสโนโมทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตาติบทสวดจุลชัยปรกรนะโมเมพุทธเตชะสารัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสิเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกาสมุตาภูตุงคังคาคะ จะสัพพมะชัยปจิติปวันตุเตชัยชัยธรณีธรณีอุตติอุตตินันทินันทิชัยชัยขกลละตุลนิสัยนิรสัยเสนะเมรุราชพลนรชีชัยชัยคัมภีรสมพีนาเคนทนาคีปิสัจจปุตตกาลีชัยชัยตุนิมิตาโลคีชัยชัยสังคีสุตาธานมุขชาชัยชัยวรุณมุขสาตราชัยชัยจำปาทินาคกุลคันตกะชัยชัยคัจคนนตุลงสุกลบุชงเสีย พยกติปาชัยชัยวรุณมุขยาตาชิตชิตเสนารีปุณสุทินรดีชัยชัยสุขาสุขาจีวีชัยชัยธรณีตเรสัทธาสุชัยชัยชัยธรณีสามตินสัทธาชัยชัยมังคลารัญญาภวคีชัยชัยวรุณยคีชัยชัยรักษีสุรภุชเตชาชัยชัยพระเมนทคณาชัยชัยราชาธิราชสัจชัยชัยชัยปัตวิงสัพพังชัยชัย อรหันตาปัจเจกพุทธสาวังชัยชัยมหิสุโรหโรหลินเทวาชัยชัยพระมาสุรโคชัยชัยนาโควิรุณโควิรูปโคจันติมารวิอินโทจเวนเตโยจักุเวโรวรุโนปิจะอคิวโยจปาชุนโหกุมารโรทัตตรัตโกอัทารสะมหาเทวาอิสิ ทิตาปัสสะอาทโยอิสิโนสาวกาสัพพาชัยราโมภวันตุเตชัยธรรมโมจะสังโฆจะทัสสะปาโลจะชัยกังเอเตนะชัยเตเชนะชัยสุติภวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะสุโหนตุเตชัยมังคลังชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปยุโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปมุทิตาชยตถาพระมคณามหิสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปยุโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปมุทิตาชยตถาอินทคณามหิสิโนชัยโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปยุโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปมุทิตาชยตถา เทวคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปปิโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปมุทิตาชยตถาสุปนคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปปิโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปมุทิตาชยตถานาคคณามหิสิโนชโยปิพุทธสะสิริมโตอายังมาลัสสะจะปปิโตปราชโยอุโคสยัมโพธิมันเทปมุทิตาชยตถา สพมคณามหิสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิ ชยันสุยมังคะเล อปราชิตปัลลังเก สีเสปตวีโปคะเร อภิเสเกสัพพพุทธานัง อาคัมปโตปมุทติสุนักตังสุมังคลังสุปปตังสุนิตังสุกุโนสุโมโตจะสุยิทัง พระมจาริสุปทกินังกายกัมมังวาจากัมมังปทกินังปทกินังมโนกัมมังปฏิทิเตปทกินาปทกินานิกตวานาลปันตเตปทกินีเอเตอัฏฐลัทธาสุกิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาหุตะสหสเพหิยาติภิสุนันตุปนโตเยเทวาอัสมิงธานีอธิกตาทีฆายุกาสทาหุนตุสุกิตาหุนตุสัพพทารักขันตุสัพพสัตตานังรักขันตุจินสาสนังยากจิปทนาเตสังสเพปุเรนตุมโนรถายุตตกะเลปวัสสันตุวัสสังวสาวราหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวารินตุจะสัพพทากายสุขังจิตตสุขังอรหันตุยะถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตตัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวนีอนาถปิณฑิกัสสะอาราเมตตะละโคภควาภิกขุมันเตสิภควโวติภัตตันเตติเตภิกขุภควโตปัจจสสุมุขวาเอตทโวจะอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชติวาอภิสเมตวาอจิกติเทสติปัญญาเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสเพสังขาราอนิจจติ อุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสเพธรรมานัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญจเปติปัฏฐเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสเพธรรมานัตตาติอิทัมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตัง นานวาคเมยะนาปิตากังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถาติตัมปหินันตังอปปัตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุปันนัญจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามนุปรุหเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนการเช่นนั้นไว้อเชวกิจมาตปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตามตันติตังตังเวพเทกรโตติสันโตอจิกเตมุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะสเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาทุกขะ สังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอตุวังชีวิตตังชีวิตของเราเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอวัสสังมยามริตพังอันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวชอายังกายโยจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนครั้นปราศจากวิญญาณชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจากนอนทับปัตวิงซึ่งแผ่นดิน กลิงขลังอิวะปดุดังวะท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชฌันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามะลิสลีที่ตายแล้วและกำลังจะตายตเทวหังมลิสามีเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปนโตเยเทวะสมิงตานีอธิกตาธิกายุกาสัทธาหนตุสุกิตาหนตุทุขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุกิตาหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพอายติกาสุกิตาหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุกิตาหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปชายาสุกิตาหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหนตุทุขาปมุจจันตุสัพเพสามตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมายาอิติภควา ปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสนีทูเปครีโพธิกเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพวันตุปูชิตาโสติงกโรนเตถะวิหารมันทะเลเทราจมัชชา นวกาจปิกโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจเทสานิคมาจอิสราสปานภูตาสุกิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจันทสัมภวาสังเสตชตาอัตถบุปปติกานิยานิกังธรรมวรังปจิเตสัพเพปิทุกขสะกรวนตุสังกยังธาตุจิรังสตังธโมธรรมตราจปุกลาสังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจหิตายะอัมเหรกตุสัทธโมสพเพปิธรรมจาริโนวุติงสปะบุญยมะธัมเมอริยปเวทิเตปัสสนาโหตุสเพปิปานิโนพุทธศาสนีสัมมาทารังปเวชันโตกาเลเทโวปวัสตุวุฒิภาวายาสตานังสมิทังเนตุเมตนิงมาตาปิตาจันตระจังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธัมเมนะราชโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาโยชนกถาทุกขปตาจนิทุขาพยปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาหุนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจัมหิสัพพตังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิริยาทาทังทานังทัทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาวิรตาหุนตุข้าจันตุเทวตากตาสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสติหุนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโหตุ โสติหุนตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจติเจนะรักขมทามสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจติเจนะรักขมทามสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจติเจนะรักขมทามสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจติเจนะรักขมทามสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจติเจนะรักขมทามสัพพโสสัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจติเจนะรักขมทามสัพพโส สัพเพพุทธาภลปตาปเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจติเจนะรักขมทามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งบุญกุศลนี้ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสรรพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้สุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาล อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ